กันด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมก็ได้ทำมูลจระเข้ max เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าผมไม่มีตัวชนนะ แล้วก็ ไม่ได้ตัวดีๆมาก็เลยเลือกทำ มูลจระเข้ max เลยนะ ยังไงมันก็เป็นตัวชนธรรมชาติที่ผมคิดว่า น่าจะใช้ได้ยาวๆอยู่แล้วนะครับ ก็ stat ก็ประมาณนี้นะ หลบ skill ปาไป 117 เลยนะครับ เกินจัดนะครับ แล้วก็ได้ skill 130 นะ แร่นี่คือผมไปลดแร่ 3 จุดนะครับ มันก็จะแร่น้อยนิดนึงนะ ส่วนทักษะก็จะมี มันก็ผมจำไม่ได้ buff หน้าป้อมปะ เดี๋ยวไปลอง test กันนะครับ ไม่ค่อยได้สังเกตด้วย สะท้อนความเสียหาย buff สะท้อน damage นั่นแหละนะครับ แต่พวก buff พวกนี้มันก็ ใช้งานจริงอาจจะไม่ค่อย เห็นผลขนาดนั้นนะ ผมมองว่าถ้าใช้กันตัวบินได้อยู่ แต่ว่าถ้าเห็นผลจริงๆกับพวก Ranger ภาคพื้นเนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าพวก Ranger ภาคพื้นมันก็มี buff อมตะไง แล้วก็ อาจจะไม่เห็นผลใน Guild War ไม่ใช่ดิ Guild War ดิไออะไรนะ Guild Raid ดิ แล้วก็เปลี่ยนจากการโจมตีปกติเป็นการโจมตีพื้นที่นะ คล้ายๆจระเข้เลยปะ ตัวนี้โอ้โห แต่ผมไม่มีแล้วตัวสาวว่องไว เปลี่ยนไปก็ไม่มีผล <laughs> แค่ไม่มีผลเลย แล้วก็อันนี้ก็สร้างความเสียหายนะครับ แต่ก็เอามาถึกนะ ขอแค่มันถึกก็พอ นะครับ stat ก็ประมาณนี้ ไป เดี๋ยวไปลอง test กันใน stage หลักกันเลยดีกว่า เดี๋ยวไปลองตีด่านยากด้วยนะครับ นี่ผมก็อะไรจะทำ hyper นะ เพราะว่าแบบว่า ได้พีชีพ2นะ ก็คิดว่าน่าจะดีนะ ดูแค่ความถึกก็พอนะ ทำ max มาใส่เกียร์ขนาดนี้สรุปโดนบอสตีทีเดียวร่วง ฮาราจูกุจัดเลยนะ แต่ไม่ buff มันตะนะ นี่ damage ก็ อย่าไปหวังพึ่งนะ นี่ก็ถึกนะ ถึกนะ ถึก ถึก ถึกใช้ได้ ถึกใช้ได้ ดูถึกนะ ถึกจัดนะ ถึกจัดนะ เฮ้ยทำไปเล่นมันถึกนะครับเนี่ย ดูดิ นี่ buff มาตะเลยนะครับเนี่ย ไม่มี buff heal เลือดด้วย อันนี้คือตัวของมันเพียวๆนะครับ อยู่ได้เป็นวันเลยดูดิ อ๋อเวอร์ นี่ โอ้โห ดูดิ กูกว่าจะตาย เฮ้ย ผมว่าผมชอบนะ โอเค ถือว่าโอเค ผมให้ผ่าน ถึกมาก โอเค ไป เดี๋ยวเป็นลั่น เอ๊ะ ผมอยากลั่น ลองลั่นดู ด่านยาก ด่านที่ผมยังไม่ผ่าน ลองดูดิ ลองดู ผมว่าไหว รอบนี้ตัวชนผมดีขึ้น แถมผมเป็นล่าอัลตร้านะ มันจะปล่อยได้เร็วมากนะครับ เฮ้ย ไหว ไหวปะ ผมไม่ได้สังเกตเลยว่าหน้าป้อมไม่สรุป ไม่น่า อ๋อ ไม่บัฟ ไม่บัฟหน้าป้อม ไม่บัฟหน้าป้อมนะครับ ไม่บัฟหน้าป้อม เข้าตำแหน่งแล้วค่อยบัฟ โอ้ ยังไม่ไหว ตัว damage นี่แบบกากเกินนะ เนี่ยมีแค่2ตัวเองอะ ได้ไป พีนี่มา เกมตั้งรับก็เริ่มชนะบ้างนะ ตอนนั้นที่ผมยังไม่ได้อัพเกียร์นี่คือแบบว่าดูดิ ไม่ได้อัพเกียร์นี่คือแบบโอ้โห ไม่มีชนะเลยนะครับ โอ้โห ไป โอเคมันถึกอะแล้วคอมมูนได้สร้างทัพเท่านั้นแหละ เดี๋ยวก็รู้เรื่อง ที่ผมอยากเปลี่ยนบาเตลหวยเป็นรองเท้าอยู่เนี่ย เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนดีไหม ผมเปลี่ยนบาเตลหวยเป็นรองเท้าแล้วผมเอารองเท้าเรียวหนาไปใส่ให้มูนนักปั่นเหมือนเดิม แล้วผมโยก ไก่ถูมือไปใส่ให้ไอ้นี่แทน น่าจะเฟี้ยวนะผมว่า รู้สึกว่าบาเตลหวยถึงใส่รองเท้ามันก็ยังเปาะอยู่ดีอะ ไป ไงพอมูได้สร้างทัพเท่านั้นแหละ โอ้โหแล้วโดนสล็อตสตันซะ เนี่ยมันไม่มีบัฟอมตะมัน โอ้โหมันพึ่งแต่บัฟฮิลอย่างเดียวเลยอันเนี้ย แต่โมนี่ถึกจริงนะแต่โมนี่ถึกจัดเลยนะดูดิ แม็กปั๊บนี่ถึกจัดเลย นี่มีสิทธิ์ผมทำ9ดาวอยู่นะเพราะว่ามันได้หยุด5วิด้วย <laughs> มีสิทธิ์ทำ9ดาวนะ ตัวก็โอเคอ่ะไม่แย่ โอ้โห สวนกันไปสวนกันมายื้อกันโคตรนานผมขอพัดก่อนเลยแล้วกัน ที่อัพพอดีเลยโอ้หลับไปเนี่ย โอ้โหโดนสล็อตสตันอีกแล้ว โอ้ไม่ไหว โอ้ย ไม่ได้ออก skill เพราะว่ามูลแสงมันแพ้สล็อตด้วยนะครับเพราะว่า สล็อตมันเขาได้ไปธาตุมืดไง แล้วก็เลยหลับเลย ถ้าสลับเหรอผมโยกอันนี้ไป แต่คือดูดิผมใส่ขนาดนี้ รู้สึกว่ายังไม่ค่อยถึกด้วยซ้ำนะ จะได้เอาไปใส่ให้มูนักปั่นแล้วโยกอันนี้มาใส่ให้ ฮาเคมิจิเหรอ ช่างมันก่อนแล้วผมว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันเยอะหรอก ไป โอ้โห เขามีเอเลน9ดาวนะ แต่ไม่เป็นไรผมตีหมด โอเค ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวไม่มีบ้ามันต่ำเป็นตัวขีปนาวุธปั๊บมันก็ตายกันเนี่ย เอ้ย เอื้อเหตุเกิดเพราะไม่รี อ่ะ โอ้แพ้สองตาติดเฮ้ย เอื้อ โอ้โหหลับ เรียบร้อย โอ้โหแต่นี้ยืนตัวเดียวเลยนะเนี่ย แบกจัดอะ โอ้โหสรุป หมดความหวังนั่งน้ำตาลิน ผมยังรู้สึกว่าทีมนี้จะชนะได้อะ ความรู้สึกผมมันผิดมา2ตาละ ทีมนี้ต้องได้แล้วแหละ โอ้โห โดนดันมาอีกแล้ว ตัวชนผมก็ยังตายอยู่ดี โหถ้ามีโค้ชนักเรียนน่าจะดี ได้อยู่ได้อยู่ อ่าฮ่ารอบนี้ลางสังหรณ์ถูกต้อง ผมว่าผมไหวผมว่าผมไหว ไหวเว้ยไหวเว้ย ไหวไหวไหว เป็นไงเป็นไง เริ่มมีชนะให้เห็นเริ่มมีชนะให้เห็น โอ้โหลูเดียสแม็กซ์ไอ ลีละกัน ไหวไหวเว้ยไหวเว้ยทีมนี้ ภาพจำยังชัดเจนเกมแรกนะครับ โอ้โห ไม่น่าเปลี่ยนเป็นรองเท้าจริงผมบอกเลยเตียวหุยเนี่ย ผมว่าเอาไปใส่ให้ทาเคมิจิดีกว่า โอเคก่อนนะลบ โอ้โห เฮ้ยแต่ก็ได้อยู่ได้อยู่ โอ้แต่มันโดนหนัก ดันกันไปดันกันมา โอ้โหโคตรตึงโคตรตึง ปัดแช่คอมโบเดิม หายหมดหายหมดเฮ้ยหายหมดเว้ย แต่ฆ่าเขาไม่ได้นะตัว damage เรากากเกินนะ เดี๋ยวนะ4 5 20ผมเราชนะ5ตาเลยเหรอ โอ้ แอบยากแล้วขนนก20ขนนกผมหายไปไหนไม่รู้อ่ะอยู่ๆมันก็หายไปอ่ะทั้งที่ผมไม่ได้กดใช้นะผมจำได้เนี่ยมันอยู่ๆมันน่าจะหมดเวลาปะ งงเหมือนกัน หายไปเฉย โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอใหม่คลิปหน้าทุกคนไปแล้วครับสวัสดีครับ